ข้างหน้าเราก็ดันนี้มา บอดี้มันเย็นอย่างนี้ใช่ไหม บอดี้เก่าแตก สิ่งที่เราออกก็คือตัวนี้เอาที่เราเอาแค่ตรงนี้นะครับ แต่นี่ บางคนก็อาจจะทิ้งแล้วนะครับทิ้งเนี่ยแต่ผมจะเก็บจอนี้ไปขายนะครับ จอก็ยังขายส่งได้อยู่ เวลาเขารับมาครับ แล้วเก็บไว้เป็นลังๆครับ อย่างน้อยก็ได้ตังค์ พอลดค่าลดต้นทุนบ้าง ระวังเศษกระจกให้ดีนะครับตัวนี้ เจ็บ เห็นแล้วเรามาดู มันใกล้เคียงกันไหมฮะ นี่นะครับ แล้วก็แปะเหมือนเดิม แล้วแต่คนนะครับแล้วแต่ว่าแต่ละคนก็ละเอียดไม่เท่ากันนะครับ เราจะไปบอกให้คนอื่นมาทำเหมือนกับเราทั้งหมดก็ไม่ได้ อย่างเงี้ยมันเป็นบาลีเราก็ต้องเอาออกนะครับตรงรูน็อตเนี่ย เพื่อไม่ให้น็อตมัน มาโดน ตัว จอนะครับเวลาเราขันแล้วอะ นะครับแล้วก็ใส่ยางไปนิดนึงครับ เอาออกมาเอาของเก่ามา มันจะมีจุด mark ของมันอยู่ตรงนี้นะครับ mark เนี่ย mark ว่า ให้ใส่ตรงไหนตรงไหนครับ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างครับมือสั่น จะทำให้ตรงก็ต้องทำตัวดีนะครับ โอเค นี่เขามี mark อยู่ตรงนี้นะครับ mark เนี่ย ถ้า body ดีเขาจะ mark มาให้เรียบร้อยเลย ตัวนี้แล้วแต่เจ้าของ จะใส่หรือไม่ใส่นะครับ เราบันทึกต่อนะครับ ใจจริงก็อยากจะทำให้มันเป็นระเบียบนะครับ แต่ว่ามันระเบียบไม่ได้ครับ อยากให้โต๊ะสะอาดสะอ้าน โต๊ะทำงานสะอาดสะอ้านก็ไม่ใช่โต๊ะทำงานนะครับ คือเราก็เคลียร์ในรอบ เสร็จเป็นรอบๆครับ แต่ละรอบแต่ละรอบครับ โต๊ะเราก็จะรกอยู่อย่างนี้แหละครับ เพราะว่ามันมาเรื่อยๆครับ สินค้า มาเรื่อยๆทำซ้ำๆครับ ทำจน ต้องมาทำสู่ YouTube ครับ แต่ก่อนก็ไม่คิดจะทำนะครับ คือว่าเราทำให้คนที่เขา อยากมีเทคนิคด้านนี้บ้างว่าวิธีทำยังไงบ้าง มันง่ายหรือมันยากนะครับ สามารถทำได้ทุกคนนะครับAndroid ระบบ Android นี่เป็นระบบที่ไม่มีอะไรสลับซับซ้อนมากมาย ไม่เหมือน iOS นะครับ iOS นี่ต้องใช้เทคนิคสูงนิดหนึ่งนะครับ ต้องใช้เครื่องมือเยอะนะครับ Android ไม่ต้องครับ Android ขอให้มีใจมาก่อนอันดับแรกครับ ในการทำ ศึกษา ชอบในด้านอิเล็กทรอนิกส์มาก่อนนี่ ชอบในงานการซ่อมการ modify นะครับ คือใครที่เป็นเทคนิคด้านนี้แล้วมันก็จะง่ายครับ มีใจรักมาก่อน แล้วก็มาเริ่มต้นทำ อย่างน้อยๆก็เรียนหลักสูตรเบื้องต้นมาก่อนนะครับ แต่โทรศัพท์ ทุกวันนี้ต้องใจรักมาก่อน ใจรักแล้วก็ความชอบอยากมีอยากหา อยากมีรายได้เสริมอย่างนี้นะครับ ค่อยๆทำไป รายได้เสริมถ้าทำสำเร็จ ก็อาจจะเป็นได้รายได้หลักนะ ช่วงใหม่ๆก็อาจจะเป็นรายได้เสริมไปก่อน แต่ละตัวแต่ละรุ่น เทคนิคไม่เหมือนกันนะครับ มีละเอียดหลัก ปลีกย่อยไปอีก งัดแหลกตรงนี้ หลุด กระดึง เมื่อเราย้ายมาบางที อยู่กับบอดี้เก่าอาจจะโดนกระแทกมานะครับ เราก็ใช้มิเตอร์ตัวนี้แหละครับ มิเตอร์อเนกประสงค์เรานี่แหละครับ แต่ตืดนะครับ คีบขั้วลบขั้วหนึ่ง ในสุด จะคีบอย่างนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยต้องดังอย่างนี้นะครับ เนี่ย มิเตอร์ต้องขึ้นและลงนะครับ อันนี้วัดตืด เนี่ยเราจะใช้มิเตอร์นี้ตลอดนะครับ งานง่ายๆครับต้นทุนต่ำ ไม่มีสลับซับซ้อน ก็ถ้าใครที่เป็นวัยรุ่นอย่างเงี้ยนะครับวัยรุ่นนี่อาจจะทำได้ดีกว่าผมนะ คือผมทำมานานแล้วมือไม้มือก็อาจจะ ไปตามอายุครับ วางนี้ก่อน ต้องย้ายตัวนี้ก่อนนะครับ เราลอกจากตรงนี้ไป ตรงนี้นะครับเนี่ย ก็ลูกยางตรงนี้ครับยางตรงนี้ก็คือไม้ครับ เราก็ต้องดูว่าที่ว่าไม้รูนี่เขาเจาะทะลุหรือยังนะครับเราก็มาเช็คดู แค่ส่องดูก็จะเห็นแสงแล้วครับ บางตัวก็เขาทำมาแบบบาลิมันไปอุดไว้นะครับ แล้วก็ยกมานี่เห็นไหม ยกมาใส่ จากตรงนี้ยกมาใส่ตรงนี้ แล้วก็ด้านนี้ เนี่ย ก็ต้องออกมานะครับ อันนี้กันฝุ่น ยกมา ให้ยกมาก่อนนะครับแล้วก็วางเข้าไป นี่ก็วางเรียง แล้วทีนี้เราก็ดู มันเป็นแปะกาวไว้นะครับ ไล่ๆมันไปนิดหนึ่งเพราะว่ามันเมื่อกี้มันโดนนั่นนะครับ โดนรอนสัน ก็ติดแล้วครับอยู่ละ ด้านบน ด้านบนโล่งใช่ไหม แล้วก็งัดตัวนี้มาครับ มาใส่ ถ้าของเก่าๆก็ต้องดูด้วยนะครับว่าอันนี้เราก็ต้องควรล้างนะครับ ล้างเอาสิ่งสกปรกออกไป เนี่ยด้านหลังเสร็จแล้วนะ เราก็จะเอาตัวนี้ลง พอดีนะครับ ก็พอดี ก็แปะ พอดีนะครับ เรียบร้อย ขันน็อต ทีนี้เรามาดูข้างหน้าครับ บันทึกต่อนะครับไม่รู้ว่าขาดไปตอนไหนไม่ได้มอง ที่สำคัญนะครับก็คือหูนี่ครับ หูตัวนี้ครับ ทำเงินได้หรือทำเงินไม่ได้ครับทำให้ลูกค้าก็ต้องทำให้ดีๆนะครับ เนี่ย ตรงนี้สำคัญนะครับ ไม่มีก็ต้องหามาใส่นะครับ เอาตัวอื่นมาทดแทนได้ ไม่ให้น่าเกลียดนะครับ แต่ถ้าได้ตัวเดิมนี่จะดีที่สุดนะครับ ล้างทำความสะอาดด้วยลอมสันนะครับ แปรงขัด ให้รูมัน ใหม่เหมือนเดิมนะครับไม่ให้มี ขี้ฝุ่นเข้าไปอยู่นะครับเนี่ย เสร็จแล้ว ก็มาใส่นะครับ เอ้า ใช้กาว ที่ 7,000 นะครับ แล้วตัวนี้ทำไมไม่ใส่นะครับ ตัวนี้ทำไมไม่ใส่ ตัวนี้ไม่สามารถยกมาใส่ได้นะครับเอาทิ้งได้เลยไม่ต้องเอามาใส่ครับ เพราะว่ามันจะทำให้จอสูงนะครับ มันไม่เหมือนจอเดิมครับจอใหม่มันจะหนาไปนิดนึงเพราะว่ากาว OCA เขา มันหนาครับ เวลาลงแล้วมันจะยกจอขึ้นมานิดหนึ่งแล้วเอานี่ออก มันจะลงพอดีเลยนะครับ พอได้แล้วเราก็ นี่ใส่เข้าไป เรียบร้อยครับ ข้างหน้าเสร็จเรียบร้อย ข้างหลัง เอานี้มาใส่ ก่อนเอามาใส่นะครับ นี่คือ เทคนิค เขาเรียกว่าเทคนิคนิดเล็กน้อย เนี่ยเอาตัวเก่าลงมานิดนึง ที่เนี่ย แต่ว่าตัวนี้มันเริ่มจะแห้งแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็เติมเข้าไป เติมสีขาวลงไปครับ แล้วก็มาใส่ตรงนี้แหละ นี่เราก็มา ชิงระบายความร้อนนะครับ จระบี ช่วยระบายความร้อน อันนี้มันจะแข็งแล้ว ต้องเติม ด้วยจระบีขาวนะครับ แปะเข้าไป แปะเข้าไป ก็จะช่วยให้เรา เนี่ยเดี๋ยวก็พอมันจับตัวกันแป๊บหนึ่ง ก็เดี๋ยวให้มันกลมกลืนกันไป ช่วยกันได้ครับ อันนี้เสร็จแล้ว เราออกหมดแล้ว ไม่เหลือแล้ว ยกเว้นแต่ ตัวนี้อย่างเดียวไม่เอาออกนะครับ ถ้าเราจะเอาออกมาก็ได้ครับแต่ว่ารถไอ้มันไม่ได้เข้าศูนย์แล้วครับเครื่องพวกนี้ ถ้าศูนย์ต้องเอาไปนะครับตัวนี้ก็เจ้าของเดิมก็ต้องเอามาแปะไว้อย่างนี้ครับ ทิ้ง นี่ทิ้ง บอดี้อาจจะหนานิดนึงนะครับ เนี่ยน็อต ขันลงไป อันนี้ไม่ตรงนะครับเราก็ดึงออก พอตรงแล้วก็เลื่อนไล่เอา เรียบร้อย ทีนี้เราก็มาลงกาว ลงจอด้านหน้า จอ A16 นะครับ เราได้เทสแล้วเทสเรียบร้อยแล้วครับ ก็แกะตัวนี้ออกนะครับเนี่ย ต้องออกนะครับ นี่ตรงนี้ก็ต้องออก ไว้ก็ต้องออกไว้ของศูนย์นะไว้ของร้าน เนี่ยก็ต้องออกนะ ทำให้มันบางได้ที่สุดนะ ตรงนี้เราก็จับ ดันมาข้างหน้านิดนึงนะครับ ให้มันมีระยะของมันเนี่ยมันจะมีจุดมาร์คของมันอยู่ แล้วก็วาง28,000 ลงครับ ลงให้บางเลยนะ ลงให้พอดีนะครับอย่าลงเยอะครับ ถ้าขอบถ้าจอถ้าบอดี้มัน เป็นตะปุ่มตะป่ำเราก็ต้อง แต่งนะครับ สำคัญกาวนี้ครับอย่าให้บังเซ็นเซอร์นะครับ ใส่เยอะบางคนใส่เยอะจนบังเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับเซ็นเซอร์ เราก็ดูจากบอร์ดนะครับก็จะเห็นเซ็นเซอร์นะ ไม่ต้องใส่หนาครับกาวอะเวลาเราบีบลงมันก็จะ พอดีเลยนะครับ เนี่ยครับเห็นไหม อาจจะไปใส่เยอะนะครับกาวอ่ะ สอดลงไป สอดลงไปปุ๊บนะครับ ก็ดันมา ให้เอาจับอย่างนี้นะครับ ให้เอาตรงนี้ลงก่อนนะครับ เนี่ยแล้วก็ เอามือจับนี่ขึ้นมานิดนึงแต่งให้มันเข้าที่มันนะครับ เนี่ย ก็จะลงล็อกละ เนี่ยเราก็จะดูตรงนี้ถอน นี่มานิดนึงก็ได้เนี่ย แล้วก็เลื่อนนะครับจับดันดันดัน ดันให้เข้าที่เข้าทางครับเนี่ย กาวมันก็จะคุมของมันพอดีนะครับ เนี่ย ทีนี้เราก็จะมาแปะ แล้วก็เลื่อนอย่างนี้ เนี่ย ถ้าไม่งั้นก็ต้อง ถ้าไม่อย่างนั้นก็ต้องเอานี่ออกก่อนอย่างเงี้ยครับเนี่ย แต่งนิดนึงนะครับเอา สมมติเราแปะอย่างนี้นะ